ผมมักจะได้รับคำถามจากเพื่อนๆหลายคนทักเข้ามาปรึกษานะครับว่าการจะเปิดร้านกาแฟสักหนึ่งร้านเนี่ยปัญหาหลากหลายคนก็คือไม่รู้จะซื้อเครื่องกาแฟแบบไหนดีจะขนาดเล็กขนาดใหญ่โดยเฉพาะหลายๆคนที่กำลังจะเปิดร้านแบบเล็กๆเพิ่งเริ่มต้นนะครับก็มักจะมองหาเครื่องชงกาแฟหัวเดียวเป็นหลักเพราะว่าประหยัดพื้นที่ในการจัดวางแล้วก็ประหยัดงบประมาณด้วยครับในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยตอนนี้มีเครื่องชงกาแฟที่เป็นลักษณะหัวเดียวสำหรับเปิดร้านก็มีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่นนะครับและวันนี้นะครับก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมอยากจะนำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับก็คือเครื่องชงกาแฟที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะครับเจ้า COSMO X วัน ครับ อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับสำหรับเครื่องชงกาแฟหนึ่งหัวในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายข้อดีของเขาก็คือประหยัดงบประมาณในการเริ่มต้นนะครับแล้วก็ประหยัดพื้นที่ในการจัดวางเจ้า COSMO X วัน ตัวนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในเครื่องชงกาแฟที่ตอบโจทย์นะครับและผมก็มักจะแนะนำให้กับใครหลายคนที่กำลังเริ่มต้นนะครับว่าถ้าเครื่องชงกาแฟหัวเดียวอย่างน้อยต้องเริ่มต้นที่สเปคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า COSMO X วัน ตัวนี้มีสเปคอะไรบ้างก่อนที่จะไปชมการใช้งานกันครับ เริ่มต้นจากเรื่องของดีไซน์ก่อนนะครับจริงๆแล้ว COSMO X วัน เนี่ยรหัสตัวนี้เขามีรุ่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นเจนที่สองนะครับเป็นเจนใหม่ล่าสุดเขาปรับหน้าตาแล้วก็ดีไซน์มาให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับภาพรวมนะครับมาดูเรื่องวัสดุกันก่อนวัสดุหลักๆของตัวเครื่องนะครับจะเป็นลักษณะโลหะแบบนี้นะครับเป็นสแตนเลสผสมกับอลูมิเนียมนะครับดีไซน์ก็ค่อนข้าง เรียบง่ายนะครับดูสวยงามลงตัวซึ่งโดยรวมนะครับถ้ามีแต่ลักษณะที่เป็นโลหะหรือว่าเป็นสีเงินแบบนี้ล้วนๆก็จะดูเฉยๆแล้วก็ไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับแต่ว่าเครื่องนี้เขาเพิ่มแถบด้านข้างแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นแผ่นอะคริลิกตรงนี้นะมีสองสีนะครับสีขาวแล้วก็สีดำเครื่องที่อยู่ตรงหน้าผมนี้เป็นอะคริลิกสีขาวนะครับทำให้ดีไซน์เขาดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับก็ดูดีดูลงตัวเลยทีเดียวนะครับทำให้เครื่องสวยงามมากขึ้นส่วนความสูงนะครับจากตรงฐานนะครับจากขาตั้งเลยถึงด้านบนก็ประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับก็ไม่สูงมากก็ดูไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับพอมาดูเครื่องจริงแล้วก็ดูสวยงามนะครับแล้วก็ประหยัดเนื้อที่ส่วนตรงที่เป็นฐานนะครับก็สามารถตั้งวางได้บนเคาน์เตอร์นี้ได้สบายๆก็ไม่เปลืองเนื้อที่นะครับแล้วก็ไม่ได้ดูเล็กจนเกินไปเวลาลูกค้าเข้าร้านมาอาจจะ ตัดสินเราที่เอ๊ะเครื่องชงกาแฟมันดูหน้าตาแบบหัวเดียวบางทีอาจจะรู้สึกว่าเหมือน Home Use หรือเปล่าใช้เครื่องเล็กหรือเปล่าแต่บอกเลยว่าสเปคนี้แล้วก็ไซส์นี้นะครับรวมถึงฟังก์ชันต่างๆที่เขาให้มาถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับการเปิดร้านกาแฟหนึ่งร้านหรือว่าใครที่จะซื้อมาใช้ที่บ้านก็ได้เลยนะอย่างผมเอามาตั้งไว้ที่บ้านเนี่ยก็เปิดเครื่องชงกาแฟกินทุกเช้านะครับก็ไม่ได้เกะกะอะไรถือว่าโอเคเลยสำหรับเรื่องของขนาดแล้วก็รูปร่างหน้าตานะครับสิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือระยะห่างระหว่างตรงฐานนะครับถาดที่รองน้ำทิ้งกับตัวหัวชงนะครับค่อนข้างมีระยะห่างพอสมควรเลยทีเดียวทำให้เวลาทำกาแฟนะครับหลายๆคนก็มักจะผสมนมผสมน้ำแข็งหรือว่าส่วนผสมต่างๆไว้ในแก้วแล้วเอาไปวางรองช็อตกาแฟเลยนะครับความสูงระดับนี้นะครับประมาณถ้าผมวัดนะก็สักคืบหนึ่งเกินคืบด้วยซ้ำนะครับเราสามารถวางแก้วสิบหกออนเข้าไปได้เลยเดี๋ยวผมวางให้ดูนะครับนี่ อันนี้ออกก่อนนี่นะครับ นี่ก็วางแก้วสิบหกออนได้สบายๆเลยนะครับ อ่ะ ส่วนที่เขามีมาให้ตรงนี้อีกอันหนึ่งก็จะเป็นฐานที่เขามีมาให้สำหรับยกระดับของแก้วขึ้นมานะถ้าเราจะวางพวกแก้วกาแฟร้อนหรือว่าช็อตเอสเปรสโซ่ที่เราจะรองนะครับเพื่อลดระยะห่างของด้ามชงกับตัวแก้วนะครับให้มันมีน้อยลงนะก็สามารถวางถาดตัวนี้ลงไปได้นะครับอีกจุดหนึ่งที่ชอบก็คือแม้เครื่องนี้นะครับจะเป็นเครื่องที่เราใช้เติมน้ำเองแล้วก็ไม่มีที่สายสำหรับเดรนน้ำทิ้งนะครับเพราะว่าเน้นเรื่องของการเคลื่อนย้ายที่สะดวกนะครับยกไปมาได้ง่ายยิ่งใครที่นำไปออกงานนะครับนำไปเปิดร้านไปออกงานที่ต้องยกเครื่องบ่อยๆเนี่ยตรงถาดรองน้ำทิ้งนะตรงนี้ ถอดออกมาได้นะครับถอดให้ดูเลย นี่นะ แล้วก็ขนาดก็มีความ จุที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับเวลาที่เราฟลัดน้ำทิ้งเวลาที่เราเทน้ำหรือล้างแก้วลงไปบ้างนะครับในบางครั้ง จากที่ใช้งานจริงนะครับเวลาผมใช้งานที่บ้านแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งบ้างล้างหัวชงบ้างนะแล้วก็เทน้ำล้างแก้วอะไรลงไปในนี้บ้างนะครับก็จุได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าก็ไม่มีที่ระบายน้ำไม่มีรูสำหรับเดรนน้ำทิ้งนะครับแต่ว่าใช้งานง่ายนะส่วนประกอบอื่นๆภายนอกนะครับสำหรับเครื่องนี้ฝั่งนี้ก็จะมีหัวจ่ายน้ำร้อนนะครับตรงนี้นะแล้วก็ด้านนี้อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นก้านสำหรับสตีมโฟมนมนะครับซึ่งก้านสตีมโฟมนมตัวนี้ผมชอบมากนะครับจากที่ใช้งานจริงนะใช้งานง่ายมากๆแล้วก็เป็นลักษณะของคันโยกทำให้การควบคุมการสตีมโฟมนมนะครับเราไม่ต้องกังวลโดยเฉพาะหลายคนที่เป็นมือใหม่นะถ้าไปเจอเครื่องที่ต้องหมุนนะบางเครื่องหมุนหลายรอบเลยนะกว่าแรงดันไอน้ำจะออกมาแบบ maximum สูงสุดเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่ถนัดหรือพอเปิดร้อนสุดแล้วพอจะบิดกลับบิดไม่ทันนะครับร้อนเกินไป แต่ว่าตัวนี้เป็นคันโยกนะครับทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะส่วนปุ่มต่างๆที่เขามีมาให้นะครับตำแหน่งตรงนี้จะมีหน้าจอมีเกจที่แสดงแรงดันในการสกัดกาแฟนะครับถัดไปมีปุ่ม สี่ ปุ่มสำหรับปุ่มจ่ายน้ำร้อนนะครับปุ่ม โปรแกรมที่หนึ่งสำหรับสกัดกาแฟโปรแกรมที่สองแล้วก็ปุ่มเมนวลแล้วก็มีหน้าจอที่เราสามารถตั้งอุณหภูมิของน้ำในการสกัดกาแฟได้นะครับน้ำในหม้อต้มแล้วก็สามารถตั้งเวลาในการ pre-infusion ได้นะครับสูงสุดถึง สามสิบ วินาทีนะครับสำหรับใครที่ชงชานะถ้าสกัดกาแฟเราอาจจะใช้สัก สาม วินาที สี่ วินาทีแต่สำหรับใครที่ใช้ชงชาอย่างชาเขียวชาเย็นที่เป็นใบเราใส่เข้าไปนะครับบางคนอาจจะอยากแช่ชาทิ้งไว้ ยี่สิบ วิ สามสิบ วิเครื่องตัวนี้ก็ตั้งได้ครับส่วนด้านบนตรงนี้นะครับก็อุ่นแก้วได้นะครับมีความร้อนอยู่ด้านบนแล้วก็เปิดฝาตรงนี้ยกถังขึ้นมานะครับตรงนี้ก็เป็นถังสำหรับเติมน้ำเข้าไปนะครับจุน้ำได้สูงสุดประมาณ สอง ลิตรนะครับส่วนระบบภายในตัวนี้นะครับหม้อต้มก็จะมี สอง หม้อแยกกันนะครับเรียกว่าเป็นระบบ Dual Boiler นะหม้อแรกนะครับจะเป็น Coffee Boiler สำหรับสกัดกาแฟนะครับจะมีความจุ แปดร้อย มิลลิลิตร นะครับ ทำหน้าที่สำหรับบรรจุน้ำเพื่อจะจ่ายมายังหัวชงกาแฟนะครับส่วนอีกหม้อหนึ่งจะมีขนาด หนึ่ง ลิตรนะครับสำหรับจ่ายน้ำร้อนแล้วก็สำหรับสตีมโฟมนมนะครับเรียกว่าสกัดกาแฟไปด้วยแล้วก็สตีมโฟมนมไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับเขามี สอง หม้อต้มแยกกันอันนี้ก็ทำให้การทำงานง่ายสะดวกสบายแล้วก็สามารถทำงานต่อเนื่องได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับเจ้าเครื่องนี้มันใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันใช้งานจริงๆกันครับ เรามาดูเรื่องของการใช้งานกันนะครับสำหรับเจ้า COSMO X วัน ตัวนี้นะครับวันนี้ผมมี เครื่องบดที่จับคู่กันมานะครับก็คือ เอ็ม เอ็กซ์ แปดร้อย เอ อี นะครับเป็นคู่ที่น่าจะลงตัวอีกคู่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้เปิดร้านนะครับตัว เอ็ม เอ็กซ์ แปดร้อย เอ อี ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องบด on demand ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นมาตรฐานค่อนข้างดีเลยทีเดียวเป็นตัวเริ่มต้นที่ราคาไม่สูงนะครับแต่การใช้งานง่ายแล้วก็ประสิทธิภาพดีมาตรฐานค่อนข้างโอเคเลยครับสำหรับเครื่องบดตัวนี้เอาละเดี๋ยวเราไปเปิดเครื่อง COSMO กันเลยดีกว่านะครับตัวสวิตช์ของเขาจะอยู่ด้านใต้เครื่องนะครับเดี๋ยวผมเอื้อมมือไปเปิดนิดนึง นี่นะครับระยะเวลาที่เราเปิดเครื่องนะครับจนถึงเครื่องพร้อมใช้งานเนี่ยถือว่ารวดเร็วมากๆนะครับไม่ถึงห้านาทีเพราะว่าหม้อต้มเขามีขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็มันร้อนเร็วจากการใช้งานจริงมาประมาณสองเดือนนะครับถือว่าพอใจใครที่เปิดร้านเล็กๆนะครับก็ไม่ต้องรอนานนะครับเพราะอุณหภูมิเขาขึ้นไวมากแล้วเขามีหน้าจอบอกอุณหภูมิตรงนี้เลยนะนี่นะครับตอนนี้อยู่ที่สี่สิบห้าองศาสี่สิบหกองศาและน้ำกำลังต้มนะครับถ้าเครื่องยังไม่พร้อมทำงานนะครับไฟสี่ดวงนี้นะครับเขาก็จะวิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็อุณหภูมิก็แสดงผลตรงหน้าจอนี้นะครับ ตอนนี้หกสิบเจ็ดองศาแล้วจากที่เราพูดกันมาเมื่อกี้แค่ไม่กี่นาทีนะครับซึ่งอุณหภูมิน้ำตรงนี้เราสามารถตั้งได้ด้วยนะครับว่าจะให้ร้อนเท่าไหร่ร้อนประมาณมากกว่าร้อยองศาก็ทำได้นะครับตอนนี้ก็มาถึงอุณหภูมิที่ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เซตไว้ที่เก้าสิบสามองศานะไฟทุกดวงก็จะติดพร้อมกันทั้งหมดนะครับไม่วิ่งไปวิ่งมาเหมือนเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพร้อมใช้งานได้เลยไวมากๆทีนี้เรามาดูการตั้งอุณหภูมิกันนะครับ หน้าจอตรงนี้สามารถกดได้นะครับจะมีสัญลักษณ์บวกกับลบนะครับกดบวกเป็นการตั้งอุณหภูมินะครับกดค้างไว้แบบนี้ไฟก็จะกระพริบนะครับสมมุติเราจะตั้งอุณหภูมิน้ำไปที่เก้าสิบหกองศาแล้วกันนะครับเรากดตรงนี้ค้างไว้นะครับ กดปุ่มบวกค้างไว้พอกระพริบปุ๊บเราก็กด อุณหภูมิขึ้นอ่ะเก้าสิบหกแล้วทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับจนตัวเลขหยุดกระพริบ อ่านี่นะครับตอนนี้มาตรฐานของเครื่องเราก็จะเป็นอุณหภูมิน้ำที่เก้าสิบหกองศาเรียบร้อยนะครับส่วนฝั่ง ลบนะครับถ้าเรากดปุ่มลบก็คือการตั้ง pre-infusion นะครับก็คือการพรมน้ำลงบนกาแฟก่อนที่จะจ่ายน้ำลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างตอนนี้ผมตั้งไว้ที่สองวินาทีนะครับนี่ เรากดลบค้างไว้นี่นะครับจะเป็น พี ศูนย์ สอง ก็คือเป็น pre-infusion สอง วินาทีถ้าเราไม่กดปุ่มเปลี่ยนอะไรมันมันก็จะกลับไปที่หน้าจอเดิมแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการตั้ง pre-infusion กันนะครับ ผมจะลองเพิ่มไปสักสี่วินาที นี่นะ pre-infusion สี่วินาที เรียบร้อยนะครับมาดูกัน เรากดปุ่มนี้นะครับ เห็นไหมสอง สาม สี่ครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับการตั้งอุณหภูมิน้ำแล้วก็ pre-infusion ส่วนปุ่มสำหรับน้ำร้อนนะครับก็คือปุ่มนี้ นี่นะครับ หยุดอัตโนมัตินะครับ ทีนี้มาถึงไฮไลท์ตรงนี้กันบ้างนะครับที่ผมบอกว่าผมชอบมากในการ steam โฟมนมนะครับนอกจาก steam ง่ายแล้วการบังคับเปิดปิดก็ยังง่ายเช่นเดียวกันนะครับคือตรงนี้เลย นี่แค่โยกเข้ามาหาตัวเองนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ดันกลับเข้าไปเพื่อปิดนะครับง่ายมากๆแต่เขาจะมีระยะเวลาที่หน่วงนิดเดียวนะครับประมาณสักวินาทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายจริงๆเลยนะส่วนปุ่มรูปถ้วยกาแฟตรงนี้นะครับรูปหนึ่งถ้วยเราก็สามารถตั้งโปรแกรมได้อย่างบางคนก็จะใช้หนึ่งถ้วยสำหรับกาแฟร้อนอาจจะสกัดกาแฟที่สามสิบกรัมนะครับหรือว่าเราตั้งเวลาตามที่เราต้องการนะครับส่วนสองถ้วยก็เช่นเดียวกันนะครับบางคนอาจจะตั้งอันนี้เป็นกาแฟร้อนอันนี้เป็นกาแฟเย็นนะเดี๋ยวเราไปลองตั้งกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่กาแฟลงไปจริงๆนะครับแล้วก็กดตั้งน้ำนะครับเป็นเครื่องที่ทำงานง่ายมากๆครับ เตรียมกาแฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองสกัดกาแฟกันดูนะครับ นี่เราก็วางตาชั่งลงไป เริ่มนะครับเราจะกดปุ่มนี้ค้างเอาไว้นะครับเพื่อตั้งโปรแกรมนะสมมุติผมจะเอาระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ สี่สิบมิลลิลิตร แล้วกันนะครับ กดค้างไว้แบบนี้เลยนะ นะครับหน้าจอนี้เขาก็จะแสดงเวลาไปด้วย นะ พอเราได้กาแฟในปริมาณที่เราต้องการนะครับเราก็ ปล่อยปุ่มนะครับเครื่องก็จะบันทึกการทำงานโดยอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับทุกครั้งที่เรากดปุ่มนี้นะตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ประมาณ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับทุกครั้งที่กดเราก็จะได้น้ำกาแฟเท่าๆกันในทุกๆครั้งนะครับถ้าเราบดในเบอร์เดิมปริมาณผงกาแฟเท่าเดิมนะก็ง่ายนะครับใช้ปุ่มนี้ได้เลยนะส่วนอีกปุ่มหนึ่งก็ตั้งแบบเดียวกันเลยครับ เพื่อนๆก็ได้เห็นการทำงานทั้งหมดไปแล้วนะครับสำหรับ COSMO X1 ตัวนี้นะครับโดยรวมที่ผมชอบเลยก็คือเครื่องร้อนเร็วนะครับตั้งอุณหภูมิหน้าจอได้ตั้งระบบ Pre-infusion ได้นะครับขนาดแล้วก็ดีไซน์นะครับไม่เทอะทะดูโอเคนะครับดีไซน์สวยดูทันสมัยนะปุ่มฟังก์ชันชัดเจนใช้งานง่ายนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมนะครับและอีกจุดหนึ่งที่ชอบมากที่สุดนะครับก็คือการสตีมนมตัวนี้ที่เพื่อนๆได้เห็นไปแล้วนะครับมันใช้งานง่ายจริงๆนะสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องชงดีๆสักเครื่องหนึ่งนะครับที่จะเอาไปเปิดร้านขนาดเล็กนะเครื่องนี้บอกได้เลยว่า ห้าสิบหกสิบ แก้วอย่างต่ำสบายๆนะครับแล้วก็สามารถดันขึ้นไปเป็นร้อยแก้วได้เลยนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเคยเปิดร้านมานะครับแล้วใช้เครื่องชงในไซส์ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีโดยส่วนตัวนะครับผมว่า COSMO X1 เป็นเครื่องชงกาแฟเครื่องหนึ่งที่ไม่ซับซ้อนนะครับใช้งานง่ายมีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงๆนะครับสำหรับคนเริ่มต้นส่วนใครที่มืออาชีพแล้วนะครับอาจจะหาเครื่องชงที่มีฟังก์ชันมีลูกเล่นที่เยอะกว่านี้หรือเครื่องที่ระดับใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับแต่สำหรับมือใหม่นะครับหรือใครที่กำลังเริ่มต้น COSMO X1 ตัวนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มาเพียงพอแล้วในราคานี้และที่สำคัญเรื่องของบริการหลังการขายนะครับตัวนี้เป็นของ Worldwidecoffee นะครับบริหารงานโดยคุณโอมบริการดีมากๆเพราะว่าผมเคยแนะนำเพื่อนๆแล้วก็ลูกค้าหลายๆคนนะครับไปซื้อของจาก Worldwide นะครับได้รับการบริการที่ดีมากๆแล้วก็เขามีหลายสาขาทั่วประเทศแล้วนะครับตอนนี้ก็ไปติดต่อกันได้สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมในการใช้งานนะครับก็สามารถทักมาพูดคุยกับผมได้นะครับทางช่องทางออนไลน์ต่างๆทั้ง Facebook Fanpage นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ผ่าน YouTube หรืออื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็สามารถแนะนำการใช้งานให้ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อสั่งซื้อผ่านผมเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ยินดีให้บริการนะครับสำหรับ COSMO X1 ตัวนี้นะครับอีกหนึ่งเครื่องชงกาแฟดีๆที่มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันทุกฟังก์ชันทุกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามอร่อยกับบอยมาโดยตลอดนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ